สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะยืนกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะพบเจอกับน้องเอมมี่นะคะเอมมี่ก็อัปเดตรถยนต์ 7 ที่นั่งให้ชมอีกเช่นเคย แล้ววันนี้นะคะนำเสนอเป็นรถเข้าใหม่ค่ะนะคะเป็น Isuzu Mu-x 1.9 Active รถปี 2022 ค่ะนะคะเลขไมล์ 33,000 กิโล กับราคาตั้งขายเพียงนะคะ 879,000 บาทค่ะนะคะคันนี้สามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.49%ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 15,000 บาทตลอดสัญญาค่ะสำหรับท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ อยากครอบครองนะก็ติดตามคลิปเต็มคลิปนี้เลยนะคะเอมมี่พาชมรอบคันนะหรือถ้าหากใครท่านใดสนใจอยากปรึกษา หรือทราบรายละเอียดเพิ่มเติม ด้านล่างขวามือเลยเบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้หรือโทรมาสอบถามโดยตรงได้เลยค่ะนะคะคันนี้นะคะทางเรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำกลับสีกรอไมล์ตัดต่อตัดแต่งตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยค่ะพี่นะใครสนใจคันนี้มีคันเดียวรีบติดต่อได้เลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มรายละเอียดรอบคันกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันค่ะสำหรับด้านหน้านะคะนี่เลยไฟคู่หน้าเป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ค่ะโคมไฟคู่หน้านะคะเป็นของเดิมติดรถนะ ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีรอยเหลืองคราบเหลืองนะคะนะน้ำไม่รั่วไม่ซึมนะโคมไฟแท้ๆเดิมๆโรงงาน แล้วก็ตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำค่ะนะคะสวยงามนะคะดูเข้ากับตัวบอดี้รถที่เป็นสีขาวมากๆเลยนะป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะ 3 ขอไข่บอใบไม้ 752 กทม ใครสนใจก็จดจำป้ายนี้ไว้ค่ะนะคะแล้วก็โทรมาทักไลน์มาได้เลยนะ บอกสนใจรถรุ่นนี้นะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อแม็กกันบ้างค่ะนะคะคันนี้นะเป็นล้อแม็กเดิมๆโรงงานค่ะนะคะเป็นแม็กอัลลอยนะคะแม็กขอบ 17 ค่ะนี่เลยนะแม็กไม่มีรอยแตกร้าวนะคะแม็กไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะสภาพสวยๆไม่มีรอยเบียดถนนค่ะนะคะมาพร้อมกับตัวยางยี่ห้อดันลอปนะยางดันลอปปี 2022 ยางติดรถมาค่ะนะคะดอกยางเหลือลึกๆใช้งานได้ยาวๆนะคะ แล้วก็ตัวซุ้มล้อด้านในนะคะนี่เลยนะโช้คสภาพเดิมๆค่ะนะคะน้ำมันไม่ไหลไม่เยิ้มนะโช้คไม่มีรอยแตกรั่วนะคะรอยแต้มสีรอยมาร์คทางโรงงานยังคงสภาพเดิมอยู่นะรอยน็อตรอยเม็ดอาร์คด้านในนี่เดิมๆโรงงานเลยนะคะไม่มีการชนหนังตัวโครงสร้างหลักด้านในแน่นอนค่ะพี่ช่วงล่างนิ่งๆกิ๊บๆไม่มีสนิมค่ะนะคะ ของเรานะคะซื้อกับเราในเดือนนี้นะคะ เรามีการตรวจรถให้ทั้งหมด 274 จุดนะคะจากบริษัทกลางนะซึ่งลูกค้าสามารถทราบประวัติรถได้เลยนะคะแค่สแกน QR code นะถ้าหากสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะแล้วก็แถมตัวประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์อีซูซุให้อีก1ปีนะคะสำหรับด้านในมาชมด้านในกันค่ะนะคะนี่เลย ภายในนะคะของ Isuzu ตัว Active เริ่มจากเบาะค่ะตัวเบาะนะคะเป็นเบาะผ้านะเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เบาะเดิมๆโรงงานนะคะหนังไม่มีรอย ซ่อมมานะคะหนังไม่ปรินะคะเบาะสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะเป็นเบาะผ้าเดิมๆนะคะพวงมาลัยเดิมๆโรงงานค่ะนะคะ multifunction มีมาให้นะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ท นี่ค่ะ นี่เลยนะคะหน้าปัดเรือนไมล์นะคะแสดงผลดิจิตอลค่ะเลขไมล์ 33,841 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยค่ะพี่นะมาพร้อมกับตัวฟังก์ชันที่เจ้าของเดิมใส่เพิ่มมาเป็นหน้าจอ Android นะคะเชื่อมต่อบลูทูธอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะตัวแอร์เป็นแอร์อนาล็อกค่ะนะคะเกียร์อัตโนมัตินะคะเบรกมือไฟฟ้านะนี่เลย สวยๆค่ะพี่นะสวยๆนะรถเดิมๆโรงงานรถมือเดียวป้ายแดงนะคะโครงสร้างสวยๆเดิมๆพี่ดูน็อตไม่มีร่องรอยขยับค่ะโครงสร้างเดิมๆนะไม่มีรอยแกะรอยถอดนี่ค่ะนะคะก่อนประตูพี่ดู ใหม่ๆเลยค่ะนะคะรอยมาร์กสีจากโรงงานยังคงสภาพเดิมนะคะทางเรานี่รับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะรถไม่มีชนหนักแน่นอนลูกค้าสบายใจได้ค่ะนะคะซื้อกับทางเรานะสบายใจได้เลยนี่ค่ะ ตัวเบาะแถวกลางนะคะเบาะผ้าเดิมๆนะนี่มีที่พักแขนที่วางแก้วน้ำให้นะคะก็โอเคพับขึ้นไป นี่ค่ะ นะคะรถครอบครัวในราคางบประหยัดนะคะแต่ลูกค้าได้รถปีใหม่นะได้รถปีใหม่ไม่น้อยนะรุ่นนี้ Isuzu Mu-x ตัวโฉมนะคะโฉมนิวนะปี 2022 ตัวรถสีขาวมุกนะคะแล้วก็ไฟท้ายนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟท้ายให้ ดูสักครู่หนึ่งให้ดูความสวย มาดูด้านท้ายกันนี่เลยนะไฟท้ายนะคะเป็น LED นะเส้นคมๆอย่างนี้นะคะไฟท้าย LED สวยๆนะคะสภาพดีๆนะเดิมๆโรงงาน ประตูด้านหลังนี้เป็นระบบแมนนวลนะคะเป็นแมนนวลอยู่แล้วก็มีกล้องถอยให้นะคะมีกล้องถอยให้ เห็นไหมคะ สำหรับเบาะที่นั่งแถว3นะคะเบาะก็พับได้นะพับได้เลยแถว2แถว3ปูปิกนิกขนของได้สบายๆนะคะตอบโจทย์แน่นอนตัวนี้ นี่ค่ะรถใหม่ๆนะคะแล้วก็มีไฟ ไฟส่องด้านหลังนะคะที่แล้วก็มีที่ใส่ปลั๊กไฟบ้านนะคะที่เสียบปลั๊ก ได้อีก เห็นไหมคะ เดิมๆดูโครงสร้างกันนะคะโครงสร้างฝาท้ายน็อตเดิมๆโรงงานค่ะน็อตไม่ขยับนะคะน็อตไม่เคยแกะฝาท้ายไม่เคยแกะค่ะนะคะฝาท้ายเดิมๆโครงสร้างเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างแน่นอนนะที่เราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาขายแน่นอนค่ะลูกค้าซื้อกับเราลูกค้าสบายใจได้เลยนี่ค่ะเห็นไหมคะโครงสร้างเดิมๆสวยๆอย่างนี้นะคะ นะ Isuzu Mu-x นะรถเข้าใหม่ตัวปี 2022 นะคะเลขไมล์ใช้งานเพียง 30,000 โลราคาตั้งขาย 879,000 บาทคันนี้ฟรีดาวผ่อนแค่ 15,000 บาทนะฟรีดาวผ่อน 15,000 ดอกเบี้ยเดือนกุมภาพันธ์เริ่มต้น 2.49% สำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีค่ะ นี่เลยค่ะเห็นไหมคะ ล้อสวยๆนะแม็กเดิมๆโรงงานสภาพดีๆสีขาวมุกนะคะ ดูแลง่ายๆแล้วก็สีเดิมๆบางรองงานรอบคัน นี่ค่ะแอร์หลังเย็นมากๆนะแอร์หลังนี่ ท่านใดสนใจนะคะอยากเข้ามาชมรถตัวจริงก็มาได้เลยนะคะที่เพชรยนต์มาหาเอมมี่ได้ทุกวันนะคะเปิดบริการทุกวันเลยไม่มีวันหยุดค่ะพี่สำหรับตัวนี้นะ Isuzu Mu-x เครื่องยนต์ 1.9 Active รถปี 2022 นะคะราคาตั้งขาย 879,000 บาทนี่เห็นไหมคะรอยน็อตประตูนะคะฝั่งซ้าย ไม่มีขยับนะโครงสร้างเดิมๆสวยๆลูกค้าได้ไปสบายใจแน่นอนนะกับรถ Isuzu คันนี้นะใครอยากได้รถ Mu-X นะคะมีรถเก่านำมา turn จัดการได้เลยนะเรารับ turn ทุกรุ่นทุกราคานะคะสนใจก็ส่งมาให้ตรวจสอบได้เลยค่ะพี่ปาเดี๋ยวมีพาชมเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power นะคะก็ประหยัดน้ำมันค่ะเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะประหยัดแล้วก็อัตราการเร่งไม่ได้แย่เลยค่อนข้างดีขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบายๆนะคะเหมาะสำหรับใครที่อยากได้รถครอบครัว รถคันใหญ่แต่อยากประหยัดนะคะน้ำมันอะไรพวกนี้ตอบโจทย์แน่นอนคันนี้นะนี่ให้ดูรอยมาร์กรอยแต้มสีทางห้องเครื่องพี่เดิมๆโรงงานนะคะ น็อตไม่มีขยับเลขตัวเครื่องและตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนนะคะเครื่องยนต์ไม่ดังไม่สั่นนะ ไม่มีการย้ำเครื่องมาแน่นอนค่ะพี่เดิมๆ ตรวจพบเจอรถย้อมแมวเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะพี่นี่เลยค่ะเห็นไหมคะ สวยๆอย่างนี้ ไมล์แค่ 30,000 โลค่ะพี่ไมล์น้อยๆสภาพดีๆนะคะให้ดูโครงสร้างน็อตยึดฝากระโปรงด้านในน็อตไม่มีขยับโครงสร้างสวยๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะ น็อตเดิมๆสวยๆนะน็อตไม่มีขยับเห็นไหมคะสภาพดีๆกิ๊บๆค่ะคุณลูกค้าขานี่เลย นี่เห็นไหมคะแผ่นเพจ Isuzu Motor ประเทศไทยจำกัดนะคะเพจเดิมๆโรงงานนะน็อตยึดไฟหน้านี่ค่ะ คานหน้า พี่ดู สวยๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ รับประกันเรื่องโครงสร้าง 100% นะคะที่เราไม่มีย้อมแมวแน่นอนค่ะพี่ที่เพชรยนต์ลูกค้าซื้อไปสบายใจได้หายห่วงค่ะนะคะที่เรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะตรวจทุกรายการให้นะคะ274จุดทั่วรถให้ด้วยนะคะนี่ค่ะ แผ่นกันความร้อนนะคะไมล์ 30,000 นะแผ่นก็ใหม่ๆเอี่ยมๆอย่างนี้เลยนะคะตัวฝากระโปรงเดิมๆน็อตเม็ดอาร์คไม่มีรอยขยับ โครงสร้างสวยๆอย่างนี้ลูกค้าได้ไปสบายใจแน่นอนสำหรับตัวนี้นะ Isuzu Mu-x 1.9 Active รีบเลยนะคะสนใจก็มาชมรถได้เลยที่เพชรยนต์ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วสนใจนะคะอยากจับจองอยากเป็นเจ้าของ Isuzu Mu-x 1.9 Active ปี 22 ค่ะเลขไมล์ 30,000 กิโลคันนี้นะคะราคา 879,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 บาทตลอดสัญญาดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.49% ลูกค้าซื้อได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากเลยลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศทุกจังหวัดฟรีนะคะไม่มีค่าบริการค่ะท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะด้านล่างใต้คลิปขวามือทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วเบอร์เอมมี่ add ไลน์เบอร์โทรได้เลยนะขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตรถเข้าใหม่ให้ชมอีกเช่นเคยแล้ววันนี้ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามจนจบคลิปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ